ถ่ายบรรยากาศการหากินของฝูงเป็ดนะครับ ในวิดีโอนี้ก็คือเป็ด2 เดือนนะครับ อยู่ด้วยกันกับนกกระยางลองคิดดูเลย แล้วไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ไปถึงโน่นน่ะคุ้งน้ำตรงโน้นน่ะ มีอยู่4 ฝูงตรงเนี้ย 40,000 ตัว แล้วก็ฝั่งโน้นน่ะ เป็นเป็ดที่ผมจะจับเป็นเป็ดสาวพร้อมไข่ อายุ5 เดือน 5 เดือนมีไข่บ้างแล้วนะ เป็ด10,000 ตัวไข่มา5 ฟองแล้ว มหาศาลน่ะ เขาเลี้ยงกันมหาศาลเลยนะเลี้ยงเป็ดเนี่ย น้ำเนี่ย มาจากเขื่อนศรีนครินทร์ เขาปล่อยมาจากเขื่อนศรีนครินทร์ คือคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยเขารู้ว่าน้ำจะปล่อยมาจากเขื่อนเนี่ย เขาก็มารวมตัวกันตรงนี้เลย ทุ่งนา ล่างเขื่อนเนี่ย แล้วพื้นที่มันน่าเลี้ยงเป็ดเนี่ย